สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาปักชำต้นโหระพากันค่ะนี่นะคะ อันนี้คือที่เมย์ชำไว้นะคะ สังเกตที่รากนะคะ นี่เยอะมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปชำกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีนี้คือการปักชำแบบควบแน่นนะคะ เพื่อนๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลารดน้ำนะคะ นี่ค่ะ วิธีการก็คือเราไปเด็ดนะคะ ยอดโหระพาที่เราปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ แล้วเราก็มาทำการริดใบมันออกแบบนี้นะคะ เอาแต่ยอดมันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการเอาไม้เสียบนะคะ เป็นรูนะคะ แล้วก็ทำการปักชำลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็บีบให้แน่นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เพื่อนๆสามารถเจาะนะคะ ใช้ไม้เจาะถุงนะคะ หรือไม่เจาะก็ได้นะคะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่เจาะนะคะ ก็ไม่ควรรดน้ำแฉะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาถุงครอบแล้วก็ยางรัดเดี๋ยวมันจะทำให้รากเราเน่าได้นะคะ ของเมย์เมย์ใช้วิธีการเจาะเลยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็บีบให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ ของเมย์เจาะก้นด้วยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็รดน้ำตามปกตินะคะ รอให้น้ำแห้งสักหน่อยนะคะ เราก็เอาถุงพลาสติกนะคะ มาครอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ยางรัดด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่แล้วก็จัดเรียงนะคะ จับรูปทรงให้โอเคนะคะ นี่ แล้วก็เอายางมารัดนะคะ สำหรับวิธีนี้คือคนที่ไม่มีเวลารดน้ำนะคะ วิธีนี้ช่วยได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทำได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็รากออกเยอะด้วยนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จนะคะ เราก็เอาไปไว้ในที่ร่มนะคะ โดยที่เราไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ เมย์ทำทั้งหมดสองต้นนะคะ นี่ค่ะ และนี่นะคะก็คือ ผลงานที่เราทำนะคะ นี่นะคะ รากออกเยอะมากเลยนะคะ ที่เราได้ทำไว้นะคะ ผ่านไปนะคะ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใบสดชื่นนะคะ นี่ค่ะ สังเกตที่รากนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถกรีดถุงนะคะ แล้วก็เอาไปลงปลูกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ รากยาวๆแบบนี้เลย สำหรับใครนะคะที่อยากทำวิธีการควบแน่นก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่มีเวลารดน้ำนะคะ เช้าเย็นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือวิธีการปักชำใส่ กระถางเลยนะคะ ที่กระถางที่เมย์วางไว้คู่กันนะคะ อันนั้นคือวิธีแบบปักชำลงดินเลยนะคะ ไม่เป็นวิธีการควบแน่นนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ